ล่าสุด คลังเผยจะเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เป็นรายงานที่มีความคืบหน้าล่าสุดในกรณีที่มีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่อย่างไรก็ดี นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า จะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาบัตรคนจนรอบใหม่จะเกิดขึ้นได้แล้ว ต้องหลังจากที่สถานการณ์ตอนนี้ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดคลี่คลายแล้ว ทางเราสำนักงานการคลังจะออกมาบอกรายละเอียด การสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในอนาคตข้างหน้า ขอให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะได้รับข้อมูลที่ไม่ผิดพลาดทางคลังจะออกมาแจ้งวันเวลาอย่างชัดเจนว่าวันไหนนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากต้องดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมและงบประมาณที่ได้รับด้วย โดยปัจจุบันกระทรวงการคลังได้รับงบประมาณจากรัฐ เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนประมาณปีละ 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาท อย่างไรก็ตามจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจนจะมีจำนวนเท่าไหร่นั้น จะต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย โดยเกณฑ์ประเมินในครั้งนี้เปลี่ยนมาใช้การพิจารณารายได้รวมจากครัวเรือนแทนการพิจารณารายได้รายบุคคลเช่นแต่ก่อน สินเชื่อพิเศษสำหรับผู้มีบัตรคนจนอนุมัติเลย 50,000 บาท ผ่อนเดือนละ 242 บาท ออมสินปล่อยผู้กู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สร้างอาชีพเพิ่มรายได้ วงเงินกู้ 50,000 บาท ผ่อน 3-5 ปี ดอกเบี้ย 0.75% ต่อเดือน ใช้บสย.ค้ำประกัน กู้ 10,000 บาท ผ่อนขั้นต่ำ 242 บาทต่อเดือน ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ชาติชายพยุนาวีชัย เผยว่า ตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติ ช่วยเหลือผู้ที่มีความยากจนที่ลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 11.4 ล้านราย ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีการจัดทำแผนการใช้ชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน โดยมีผู้แจ้งต้องการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจำนวน 1.4 ล้านราย กับธนาคารออมสิน ซึ่งธนาคารออมสินได้ออกการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยการเป็นแหล่งทุนให้เงินกู้สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนำไปเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพเสริม โดยสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศสำหรับสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้วงเงินกู้ไม่เกินรายละ 50,000 บาท ผ่อนชำระ 3-5 ปี เป็นการผ่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ยงวดรายเดือนสูงสุด 60 งวด อัตราดอกเบี้ย 0.75% ต่อเดือน กรณีกู้ 10,000 บาท ผ่อนชำระขั้นต่ำงวดละ 212 บาทต่อเดือน กรณีกู้ 50,000 บาท ผ่อนชำระหนี้ ขั้นต่ำงวดละ 1,209 บาทต่อเดือน นำเงินกู้ไปเพื่อประกอบอาชีพใหม่ อาชีพเสริมเช่น งานค้าขาย หรืองานบริการต่างๆ โดยผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สัญชาติไทย อายุครบ 20 ปีเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาผ่อนชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 70 ปี มีการประกอบอาชีพ มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ และการค้ำประกันให้ บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม เป็นผู้ค้ำประกันพร้อมทั้งเตรียมเอกสารยื่นกู้ ได้แก่ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ สมุดบัญชีเงินฝาก และเอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามี คลังเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จากกรณีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า จะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ได้ หลังจากสถานการณ์โควิด-19 คลี่คลาย ทั้งนี้เนื่องจากต้องดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม และงบประมาณที่ได้รับด้วย โดยปัจจุบันกระทรวงการคลังได้รับงบประมาณจากรัฐ เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนประมาณปีละ 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาท อย่างไรก็ตามจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจนจะมีจำนวนเท่าไหร่นั้นก็จะต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย โดยเกณฑ์ประเมินในครั้งนี้เปลี่ยนมาใช้การพิจารณารายได้รวมจากครัวเรือนแทนการพิจารณารายได้รายบุคคลเช่นแต่ก่อน เช็คบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมสิทธิ์บัตรคนจนสิงหาคม ได้รับอะไรกันบ้าง โดยวันที่ 1 สิงหาคม จะเป็นวงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาท ตามเกณฑ์หลักเกณฑ์โดยผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทต่อเดือน ส่วนผู้ที่มีรายได้สูงกว่า 30,000 บาทต่อปี แต่ไม่เกิน 100,000 บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือ 200 บาทต่อเดือน โดยต้องเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค จากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการซึ่งไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ 2. ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ครอบคลุมทางรถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้าและบขส.ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูดเพื่อจ่ายเงินในการเดินทางโดยได้รายละ 500 บาท 3. ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มโดยรัฐบาลแจกให้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รายละ 45 บาทต่อ 3 เดือน โดยจะต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมเท่านั้น หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 3 เดือน จะถูกตัดยอดเงินส่วนนี้ไป ส่วนวันที่ 15 สิงหาคม จะได้เป็นเงินคืนภาษี 5% ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือน คิดเป็นจำนวน 5% ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้ แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด 500 บาท ซึ่งจะเป็นการจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-money สามารถรูดออกมาเป็นเงินสด หรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ แต่เงินจำนวนนี้จะสามารถใช้ได้ในเดือนถัดไป ยกตัวอย่างเช่น จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการไป 100 บาท จะได้เงินคืนจากแวต 5% เข้าบัตรในเดือนถัดไป 5 บาท หากจ่ายผ่านบัตร 500 บาท จะได้เงินคืนจากแวตนี้เข้าบัตรในเดือนถัดไป 25 บาท หรือหากจ่ายผ่านบัตร 1,000 บาท จะได้เงินคืนจาก แวตนี้เข้าบัตรในเดือนถัดไป 50 บาทเป็นต้น ทั้งนี้โดยอัตราภาษีแวตปกติ 7% แยกเป็น 3 ส่วนได้แก่ 1% เป็นส่วนที่ผู้ถือบัตรต้องจ่ายอยู่แล้ว เมื่อนำบัตรไปใช้จ่ายจากเดิมที่ต้องจ่ายเต็ม 7% ส่วนอีก 5% เป็นเงินที่ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับการคืนเงินในเดือนถัดไป e-money สำหรับ 1% สุดท้ายจะถูกนำเข้าไปในกองทุนการออมแห่งชาติของผู้ถือบัตรคนจนนั่นเอง และเงินพิเศษผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ต้องถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ โดยจะแบ่งตามรายได้ของผู้สูงอายุได้แก่ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือ 100 บาทต่อเดือน และผู้สูงอายุที่มีรายได้ตั้งแต่ 31,000 บาท ถึง 100,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือ 50 บาทต่อเดือน สามารถกดออกมาเป็นเงินสดมาใช้ได้เช่นกัน โดยเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือ ถึงเดือนกันยายน วันที่ 18 สิงหาคม ส่วนลดค่าน้ำประปาแต่จะได้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือไม่เกิน 100 บาทต่อเดือน เมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตร ซึ่งสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ส่วนลดค่าไฟฟ้าจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือ 230 บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับเข้ามาเข้าบัตร สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ โดยทั้งสองสิทธินี้เป็นโครงการที่มีระยะเวลาของโครงการตั้งแต่ตุลาคม ถึงกันยายน รวมระยะเวลาทั้งหมด 11 เดือน คลังเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จากกรณีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า จะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ได้ หลังจากที่สถานการณ์โควิด-19 คลี่คลาย ทั้งนี้เนื่องจากต้องดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมและงบประมาณที่ได้รับด้วย โดยปัจจุบันกระทรวงการคลังได้รับงบประมาณจากรัฐ เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน ประมาณปีละ 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาท อย่างไรก็ตามจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจนจะมีจำนวนเท่าไหร่นั้น จะต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย โดยเกณฑ์ประเมินในครั้งนี้เปลี่ยนมาใช้การพิจารณารายได้รวมจากครัวเรือน แทนการพิจารณารายได้รายบุคคลเช่นแต่ก่อน